สวัสดีครับ พบกับวิถีพอเพียงเลี้ยงชีวีเกษตรอินดี้กับหนองกอยพัฒนาราษีไศลอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เรามีสาระดีๆนะครับ เกี่ยวกับคนที่ชอบเลี้ยงวัวนะครับ คนรักวัวนะครับ เลี้ยงเพื่ออาหารเลี้ยงเพื่อเศรษฐกิจเลี้ยงเพื่อค้าขายนะครับ หรือว่าเลี้ยงเป็นโคต้นน้ำนะครับ เพื่อผลิตลูกจำหน่ายต่อไปนะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงสายพันธุ์นะครับซาโลเล่และก็พันธุ์โคพื้นเมืองในไทยนะครับ อันแรกนะครับโคพันธุ์ชาโลเล่นะครับ เป็นเนื้อพันธุ์ ชาโลเล่นะครับ เป็นวัวที่ผ่านการปรับปรุงพันธุ์จากประเทศฝรั่งเศส นิยมเลี้ยงกันในประเทศฝรั่งเศสเองนะครับ ที่สหรัฐอเมริกาและญี่ปุ่นนะครับ ข้อมูลนะครับชาโลเล่เป็นโคพันธุ์เนื้อที่มีขนาดใหญ่พันธุ์หนึ่ง รูปร่างยาวลักษณะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า นะครับ มีความยาวความเพรียวลำตัวกว้างยาวลึกนะครับ แต่มีคอสั้นและไม่มีเข่านะครับ ผิวจะมีทั้งสีขาวสีครีมนะครับ ลำขาเขาจะสั้นนะครับ มีกล้ามเนื้อตลอดทั้งตัว นิสัยของ วัวพันธุ์ ชาโลเล่นะครับ จะค่อนข้างเชื่อง เป็นโคที่มีขนาดใหญ่มาก เพศผู้ตัวเต็มวัยมีน้ำหนักเฉลี่ยถึงหนึ่งตันนะครับ ประมาณ หนึ่งพัน กิโลกรัม ส่วนเพศเมียมีน้ำหนักเฉลี่ยประมาณ แปดร้อย ถึง แปดร้อยห้าสิบ กิโลกรัมนะครับ เมื่อตัวเต็มวัย ข้อด้อยของ โคพันธุ์นี้นะครับ โคพันธุ์ชาโลเล่ก็คือเปอร์เซ็นต์ซากหลังชำแหละยังไม่ถึงกับดีเยี่ยมนะครับ เพราะมีรูปร่างยาวตามที่อธิบายมาแล้ว อีกทั้งนะครับยังขาดความหนา มีกล้ามเนื้อมากนะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่บ้านเราก็จะนิยมนะครับนำมาเลี้ยงเป็นโคขุนนะครับ เพราะว่าจะ กินอาหารได้ค่อนข้างง่ายนะครับ ไม่ ค่อยเลือกอาหารเหมือนพันธุ์อื่นนะครับ แล้วก็จะ เป็นวัวเมืองร้อนนะครับ สามารถเลี้ยงนะครับในเมืองไทยได้ปรับตัวได้ง่ายนะครับ ข้อดีข้อดีของซาโลเล่คืออะไร ข้อดีคือมีการเติบโตเร็วนะครับ ซากมีขนาดใหญ่ เนื้อนุ่ม เนื้อสันมีไขมันแทรกนะครับ เป็นที่ต้องการของตลาดนะครับ เนื้อโคคุณภาพดีนะครับสำหรับข้อดีนะครับ ข้อเสียก็มีครับ ข้อเสียก็คือ ถ้าเลี้ยงเป็นพันธุ์แท้หรือมีสายเลือดสูงสูงจะไม่ทนต่อสภาพอากาศในบ้านเรานะครับ ไม่เหมาะสมที่จะ ใช้ผสมกับแม่โคขนาดเล็ก เพราะทำให้คลอดยากนะครับ ขออภัยนะครับข้างต้นที่กล่าวว่า ซาโลเล่เลี้ยงนะครับ เป็นวัวเมืองร้อนนะครับที่จริงเขาเป็นวัวเมืองหนาวนะครับทางฝรั่งเศสทาง อังกฤษนะเมืองหนาวเนาะส่วนบราห์มันจะเป็นโคเมืองร้อนนะครับจากอินเดียเนาะ ขออภัยสลับข้อมูลเบื้องต้นที่ให้ไปนะครับก็ เป็นข้อมูลของพันธุ์ซาโลเล่นะครับวัวที่นิยมเลี้ยงมากขึ้นนะครับในเมืองไทยนะครับ รูปร่างลักษณะก็จะตันๆนะครับเหมือนหมูนะครับ ต่อไปเราก็มาดูข้อมูลนะครับพันธุ์โคเนื้อในเมืองไทยนะครับซึ่งเป็นโคพื้นเมืองนะครับ โคพื้นเมืองของไทยมีลักษณะใกล้เคียงกับโคพื้นเมืองของประเทศเพื่อนบ้านในแถบเอเชีย ลักษณะรูปร่างกระทัดรัด ขาเรียวเล็กลำตัวเล็ก ยาวนะครับเพศผู้มีหนอกขนาดเล็กมีเหนียงคอแต่ไม่หย่อนยานมากหูเล็ก หนังใต้ท้องเรียบมีสีไม่แน่นอนเช่นสีแดงอ่อนเหลืองอ่อน สีขาวนวลสีดำน้ำตาลอ่อนนะครับและอาจมีสี ผสมรวมอยู่ด้วยนะครับเพศผู้จะโตเต็มที่ที่น้ำหนักประมาณ สามร้อยถึงสามร้อยห้าสิบ กิโลกรัม ส่วนเพศเมียนะครับอยู่ระหว่าง สองร้อยถึงสองร้อยห้าสิบ กิโลกรัมนะครับ ลูกโคเป็นผลผลิตหลักของการเลี้ยงแม่โคเนื้อนะครับการเลี้ยงโคเนื้อจะให้ได้กำไร จะต้องสามารถผลิตลูกโคให้ได้จำนวนมากเช่นแม่โคสามารถให้ลูกได้ปีละตัวเมื่อหย่านมลูกโคมีขนาดใหญ่และมีคุณภาพดีเป็นที่ต้องการของตลาดจึงจะขายได้ราคาดีนะครับ การที่จะสามารถทำกำไรได้ดีดังกล่าวจะต้องเริ่มตั้งแต่เลือกพันธุ์ที่เลี้ยงให้เหมาะสมกับระบบหรือวิธีการจัดการเลี้ยงดูให้อาหารให้เหมาะสมกับความต้องการของโคระยะต่างๆและมีการจัดการเลี้ยงดูที่เหมาะสมนะครับการเลี้ยงแม่โคเนื้อนะครับที่จะให้ผู้เลี้ยงได้กำไรตอบแทนมากนะครับเมืองไทยจะต้องเริ่มตั้งแต่ การเลือกพันธุ์โคที่จะเลี้ยงที่จะเลี้ยงนะครับให้เหมาะสม กับระบบการเลี้ยงและวัตถุประสงค์ที่จะเลี้ยงนะครับเช่นลูกโคที่ผลิตได้จะต้องสนองความต้องการของตลาดนะประเภทใดสำหรับผู้ที่เพิ่งจะเริ่มเลี้ยงโคปัญหาสำคัญคือจะเลี้ยงโคพันธุ์อะไรดังนั้น จะต้องทราบว่าโคพันธุ์ต่างๆมีคุณสมบัติอย่างไรนะครับเหมาะสมกับวิธีการเลี้ยงที่เราจะเลี้ยงหรือไม่ควรซื้อโคที่มีลักษณะอย่างไรนะครับก่อนจะเลี้ยงเราก็ต้องศึกษาหาข้อมูลนะครับลักษณะ ทางกายภาพลักษณะการเลี้ยงของแต่ละสายพันธุ์นะครับก็จะมีข้อดีข้อเสียต่างกันนะครับ ต่อไปเรามาดีมาดูข้อข้อดีนะครับของโคพันธุ์พื้นเมืองในเมืองไทยนะครับ จะ เลี้ยงง่ายหากินเก่งนะครับไม่เลือกอาหารนะครับเพราะผ่านการคัดเลือกแบบธรรมชาติในการเลี้ยงนะครับเป็นแบบไล่ต้อนโดยเกษตรกรและสามารถปรับตัวให้เข้ากับการเลี้ยงโดยใช้ทรัพยากรที่มีอยู่อย่างจำกัดในพื้นที่นะครับได้เป็นอย่างดีก็ หาหญ้าหาฟางนะครับตาม ทุ่งนาตามบ้านเรานะครับก็เลี้ยงแบบง่ายๆนะครับโคพันธุ์พื้นเมืองนะครับ ข้อดีของเขาต่อไปก็คือจะให้ลูกดกนะครับส่วนใหญ่ให้ปีละตัวนะครับเพราะเกษตรกรจะคัดแม่โคที่ไม่ให้ลูกออกอยู่เสมอนะครับข้อดีต่อไปก็จะทนทานต่อโรคและแมลงและสภาพอากาศในบ้านเราได้ดีใช้แรงงานได้ดีนะครับข้อดีข้อต่อไป แม่โคพันธุ์พื้นเมืองเหมาะที่จะนำมาผสมพันธุ์กับพ่อพันธุ์หรือผสมเทียมกับพันธุ์อื่นๆนะครับเช่นบราหมันนะครับโคพันธุ์ตากโคกำแพงแสนหรือโคกบินบุรีนะครับก็ สามารถนำผสมได้นะครับรวมถึงซาโลเล่นะครับก็สามารถพัฒนาสายพันธุ์ได้ ข้อดีต่อไปของโคพื้นเมืองก็คือจะมีเนื้อแน่นเหมาะกับการประกอบอาหารแบบไทยๆนะครับสามารถใช้งานได้ดีนะครับวัวของไทย ข้อเสียก็มีเหมือนกันนะครับก็คือ เป็นโคที่มีขนาดเล็กนะครับเพราะถูกคัดเลือกมาในสภาพการเลี้ยงที่มีอาหารจำกัดนะครับโคพื้นเมืองจะไม่ เหมาะที่จะนำมาเลี้ยงขุนเพราะมีขนาดเล็กไม่สามารถทำน้ำหนักซากได้ตามที่ตลาดโคขุนต้องการนะครับก็คือน้ำหนักเขาจะมีอยู่เต็มที่ก็ประมาณ สี่ร้อยถึงห้าร้อย กิโลกรัมนะครับและเนื้อไขมันก็จะไม่มีแทรกนะครับ ต่อไปนะครับข้อเสียของวัวโคพันธุ์พื้นเมืองก็คือเนื่องจากแม่โคมีขนาดเล็กนะครับจึงไม่เหมาะสมที่จะผสมกับโคพันธุ์ที่มีขนาดใหญ่นะครับเช่น อย่างที่ว่าซาโลเล่นะครับและซิมเมนทันนะครับเพราะอาจจะมีปัญหาการคลอดยากนะครับเราก็ต้อง เริ่มพัฒนาสายพันธุ์ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับผสม ให้เขาพัฒนาปรับปรุงไปนะครับ ก็เป็นข้อมูลเล็กๆน้อยๆนะครับสาระที่เรานำมาฝากนะครับเกี่ยวกับโค สายพันธุ์ชาโลเล่นะครับและโคพันธุ์เนื้อนะครับโคในเมืองไทยนะครับเป็นโคพื้นเมืองเนาะที่ พี่น้องเกษตรกรที่จะสามารถเลือกมาเลี้ยงใน ฟาร์มของเราได้นะครับเลี้ยงแบบขุนเลี้ยงแบบนะครับเศรษฐกิจเลี้ยงแบบโคต้นน้ำนะครับก็แล้วแต่ ทุกท่านนะครับมีความสนใจนะครับก็ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยนะครับในการนำเสนอข้อมูลนะครับก็ ท่านใดนะครับมี ข้อแลกเปลี่ยนคิดเห็นก็อย่าลืมคอมเมนต์นะครับใต้คลิปนะครับแลกเปลี่ยนประสบการณ์นะครับสำหรับเกษตรกรคนที่ชอบเลี้ยงโบนะครับได้มีความเลี้ยงโคนะครับได้มีความสนใจนะครับในสัตว์เลี้ยงชนิดนี้นะครับ ก็อย่าลืมคอมเมนต์นะครับแลกเปลี่ยน กันได้นะครับขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับกับสาระที่เราจะนำมาฝากอีกสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ